สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูจะมาทำเกี๊ยวนะคะ มาทำเกี๊ยวให้พี่ๆเขาได้เห็นนะคะ ว่าทำง่ายๆเอง ใครทำไม่เป็นก็สามารถฝึกได้นะคะ ไส้คือเราอยากใส่อะไรก็ได้ อยากใส่เป็นของหวานก็ได้ แต่วันนี้หนูไปซื้อหมูสับมาแล้วนะคะ เราไปซื้อหมูสับมาแล้ว ไปเข้าตลาดมาแล้ว แล้วก็หนูจะใส่ไส้หมูนะคะ ทำง่ายๆเองสามารถฝึกได้นะคะ
ตอนนี้หนูก็มาถึงหน้าโลตัสแล้วนะคะ คือฝนมันเพิ่งหยุดไปนี่คือหน้าด่านนะคะ
นี่นะคะ น้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ทุกคนต้องนวดแป้งให้ได้อย่างนี้นะคะ เนี่ยแป้งแบบว่าไม่ติดเลยนะคะ ต้องนวดนวดนวดนะคะ ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำเย็นนะคะ ต้องต้มน้ำร้อนให้เดือด แล้วก็ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆคนนะคะ แล้วก็คนๆไป ถ้ามันเหนียวก็น้ำมันเพิ่มนะคะ ถ้ามันเละก็แป้งใส่ ถ้าน้ำไม่พอก็น้ำร้อนใส่นะคะ อย่าใส่น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้คือเนี่ยเราจับไม่ติดมือเราเลย คือเราเพิ่มน้ำมันไปแล้วมันเป็นแบบนี้เราก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ คือนี่ก็คือหมูสับที่เราหมักไว้นะคะ หมูสับที่เราหมักไว้คือใส่พริกแล้วก็เกลือชูรสเองนะคะ ไม่ใส่อะไรเพิ่ม แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ถ้าใครที่ใส่แหวนหรือใส่อะไรก็แนะนำให้ถอดก่อนนะคะ เนี่ยหนูก็ถอดแล้วนะคะ ถอดแล้วถ้าไม่อย่างนั้นมันจะติดนะคะ แล้วก็ล้างมือมาแล้วก็เช็ดมือให้แห้งนะคะ เช็ดมือให้แห้ง แล้วมือเราต้องลนน้ำมันนิดนึงนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะติดมือ เยอะไปแล้วนะคะ น้ำมัน แล้วก็ถ้าเยอะไปก็ใส่ในนี้เลย มือเราต้องมันอย่างนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะติด เนี่ยนะคะ ถ้ามือเรามันแล้วมันจะไม่ติดเลย มันจะแบบง่ายขึ้นนะ ไม่ติดเลยนะคะ เราก็จะทำสะดวก นี่นะคะ เราต้องเอาน้ำมันทาที่นี่นิดนึง เพื่อให้มันไม่ติดนะคะ แป้งนะคะ ใส่ลง ใส่บนนี้นะคะ พอแล้วนะคะ แล้วก็คนเลยแบบนี้ มันจะได้ไม่ติดนะคะ คือก็ง่ายๆนะคะ อย่างแล้วก็เอามาแบบนี้ก็คือปั้นเลยหมุนหมุน มันใหญ่ไปไหม หนูว่าไม่หรอกมั้ง ทำสองลูกดีกว่า แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะ มันม้วนม้วนม้วน แล้วก็วาง ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีไหมนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกที่หนูทำเองนะคะ ครั้งแรก เห็นในโทรศัพท์เขาทำแบบว่าแบบเหมือนง่ายอะ เหมือนง่าย แต่เราทำมามันก็ง่ายอยู่นะคะ ยากที่แป้งอย่างเดียว อยู่บ้านก็ทำกินได้ง่ายๆนะคะ คือแป้งคือจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ ตอนนี้ก็เราก็ทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็เอาใส่ข้างในเลย บางลูกก็ลูกใหญ่ไปหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรทำกินเองนะคะ ก็เป็นลูกอย่างนี้นะคะ เราก็แบบเน้นเลย เราก็เปิดไส้ของเราเลยนะคะ นี่นะคะ อยากได้ไส้เยอะก็ใส่เยอะๆ แต่หนูใส่ช้อนนึงนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆนะคะ เราก็บีบข้างๆแบบนี้นะคะ บีบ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  บีบบีบบีบ นี่นะคะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ เกี๊ยว เดี๋ยวก็เอาไปต้มก็ง่ายๆเองนะคะ บางคนก็จะนึ่งนะคะ หรือว่าจะต้มก็ได้นะคะ ง่ายๆเองนะคะ ทำกินง่ายๆ อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำฝึกทำนะคะ จะได้ทำเป็น แล้วก็บีบบีบ โอ้โห ไส้เยอะไปหน่อยตัวนี้ ไส้เยอะไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ คำใหญ่มากเลย ไม่เป็นไรนะคะ ใหญ่ๆใจอิ่มๆ วันก่อนก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย ไปซื้ออะไรมาทำกับข้าวให้ดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย ครั้งก่อนหนูทำกับข้าวเขาว่าเร็วมาก ลุกลุกขึ้นขึ้น นั่งลุกนั่งลุก แล้วก็ดูไม่รู้ที่เลย ไม่รู้เลยว่าทำอะไรอย่างเนี้ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปเก่าที่หนูทำกับข้าวแล้วนะ คลิปนี้ก็ <coughs> มาทำเกี๊ยวให้ดูนะคะ นี่ ใครที่ทำไม่เป็นก็ทำกินได้นะคะ คือมันง่ายๆเองอะ โอ้ไฟมาแล้วนะคะ ไฟมาแล้ว ดีใจมากเลยไฟมาแล้วโอ้ถ้าไฟหลับทั้งวันอะของในตู้เย็นหนูเน่าแน่เลย หนูทำจะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ขอให้กินได้ก็พอ ถ้าจะทำขายก็แนะนำให้ทำสวยหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูคือทำกินเองคือหิวข้าวอะตอนนี้ยังไม่กินข้าวเลย ตั้งใจมาถ่ายให้พี่ๆเขานะคะ ทำด้วยใจเลย <laughs> แป้งมันจะเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมันจะติดกันรีบทำเลยรีบทำเดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว เนี่ยบางอันมันจะเริ่มติดกันแล้วอะ น้ำมันมันหมดแล้วน้ำมันมันแห้ง นี่นะคะ เหลืออีกไม่เยอะแล้วเหลืออีกไม่เยอะแล้วแต่ไส้มันน่าจะเหลือนะคะไส้มันเยอะ แต่หนูก็ถือว่าหนูใส่เยอะแล้วนะคะใช่ไส้เนี่ย หมูนี่ก็แพงนะคะตั้ง60เลย คลิปเก่าๆคือแบบบางคลิปก็เหมือนอาจจะดูแล้วไร้สาระนะคะแต่หนูก็พยายามทำด้วยใจนะคะดูไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร แต่ถ้าดูแล้วไม่ถูกใจดูแล้วแบบว่า ดูแล้วอันนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีก็สามารถบอกหนูได้นะคะหนูจะให้ปรับปรุงคลิป ถ้ามีอะไรที่ พูดผิดไปหรือว่าทำไม่ดี อยู่ในกล้องแบบนี้หนูทำอะไรแบบว่ามองแล้วก็ ทำแบบนี้ไม่ดีอย่างนู้นไม่ดีก็บอกหนูได้นะคะ น้ำมันที่มือหนูเริ่มแห้งแล้วมันก็เลยเริ่มติดมือแล้วนะคะ ก็จะทำให้เร็วที่สุดในที่ทำได้นะคะ เกี๊ยวหาซื้อในเซเว่นมันแพงมากตอนแรกก็คือแบบว่า อยากกินก็ซื้อกินก็ได้แบบเนี้ย แค่ไม่กี่บาทเอง แต่ ถ้า คนเดียวอ่ะเรากินไม่ใช่เยอะนะคะแต่อยากกินก็ซื้อกินก็ได้แต่คือถ้าเศรษฐกิจแบบเนี้ยไม่มีงานทำอ่ะก็ต้องทำกินเองแล้วนะคะ ก็ต้องทำกินเอง จะให้ประหยัดไปไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย <laughs> ไม่มีเงินใช้ แต่เต็มจานแล้วเห็นไหมได้เยอะมากเลย นี่นะคะเกี๊ยวของเราได้เยอะมากเลย ตอนนี้หนูก็จะไปล้างมือก่อนนะคะ คือตัวนี้คือมันเหลือ เดี๋ยวยังไม่ล้าง สามารถต้มกินได้นะคะ ต้มกินได้ เดี๋ยวเราก็จะม้วนๆเนาะ อันนี้ก็จะม้วนนะคะ เนื้อม้วนเป็นก้อนเป็นก้อน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้มกินด้วยก็ได้ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราก็จะแนะนำให้ต้มน้ำเดือดก่อนนะคะ ต้มน้ำเดือดก่อน จะกินน้ำมันด้วยอ่ะ มันก็เข้มข้นแล้วนะคะ หนูจะปล่อยใส่ทีละนิดเอานะคะ เอาหมูเข้าไปก่อน หมูที่แบบว่าคนในบ้านเยอะก็ทำแบบนี้กินอ่ะคุ้มมากเลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ซื้อมันจะแพงค่ะ เห็นไหมอ่ะ โอ้โห ตอนนี้เกี๊ยวเราก็กำลังต้มอยู่นะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ ทุกคน มันปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันมีกลิ่นหอมออกมาข้างนอกก่อน ยังเลย <laughs> หิวข้าว รอให้มันมีกลิ่นหอมออกมาก่อนนะคะ เนี่ยน้ำจะผุด โอ้โห วนมันด้วยนะคะ กลัวหมูมันไม่สุกอ่ะ น่ากินมากเลย หนูจะเอาหมูมาลองก่อนเลย มันร้อนอ่ะ อร่อยมากเลยนะคะ หมูมันสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะลองเกี๊ยวนะคะ โอ้โห เกี๊ยวยังไม่สุกค่ะ ดูข้างใน ยังไม่สุกเลยอะ่ะ เราต้องต้มก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็เอาออกมาดูนะคะ นี่นะคะเกี๊ยว ตัดดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่ง ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ นี่นะคะ สุกได้ที่แล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ ดู น่าอร่อยมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราก็ตักขึ้นมาก่อนนะคะ ถ้าจะกินเป็นเกี๊ยวแนะนำให้นึ่งนะคะ ไม่อย่างนั้นเกี๊ยวมันจะแตก บางอันก็จะสวยหน่อยนะคะ นี่น่าอร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห ทำกินได้ง่ายๆ มาเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ นี่นะคะเกี๊ยวของเรา ถ้าจะทำกินแต่เกี๊ยวก็แนะนำให้นึ่งนะคะ แนะนำให้นึ่ง ไม่งั้นแป้งมันจะเละนะคะเนี่ย ไม่งั้นแป้งมันจะเละ แล้วก็ถ้าน้ำมันร้อนเกินแป้งมันก็จะแตกนะคะ ถ้านึ่งเนี่ยมันจะออกมาสวยกว่านะคะ แต่คือไส้หนูเหลือ หมูหนูเหลือ หมูหนูเหลือก็เลยเอามาต้มเพื่อกินเป็นหมูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะมากัดให้ดู ตอนนี้คือกำลังเอาออกมาร้อนๆเลย อร่อยมากเลยอะ หมูอะค่ะ มากินเกี๊ยวด้วยกันนะคะ เนี่ย ไส้มันเต็มๆ อร่อยมากเลยอะ ทำกินเองทำง่ายมากนะคะ ใครอยากทำกินก็ทำกินเองได้นะคะ ง่ายๆ โอ้ เมื่อกี้ตอนหนูหมักหมูคือหนูใส่พริกเยอะไปหน่อยนะคะ คือมันเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน แม่งเป็นหวัดเลย อร่อยก็อร่อย ถ้าบ้านใครมีเด็กนะคะ แนะนำให้ทำแบบนี้เลี้ยงอ่ะ เด็กๆน่าจะชอบมากเลยนะคะ เพราะมันอร่อยอ่ะ แถมยังเหมือนข้าวหนมด้วยนะคะ หนูว่าทำง่ายอยู่นะคะ อันนี้คือครั้งแรกที่หนูทำเอง ก็ออกมาได้ดีอยู่นะคะ หนูทำออกมา คือหนูไปเห็นเขาทำในคลิปนะคะ ก็เลยอยากกิน อยากทำดูอ่ะ ก็คือทำออกมาได้ง่ายๆนะคะ ตัวนี้คือหนูเห็นจากคลิปวิดีโอจินนะคะ จินเขาทำกินคือดูแล้วมันง่ายอ่ะ ก็เลยอยากทำกิน เดี๋ยวก็น่ากินด้วยนะคะ คือหนูว่ามันก็ทำง่ายอยู่นะคะ แต่ยากที่ตรงแป้งเองนะคะ ตรงที่เราผสมแป้ง แป้งมันจะเหนียวแล้วก็ติดมือทำยากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเคยทำแล้วก็น่าจะง่ายนะคะ ตอนนี้คือตอนแรกคือไม่รู้นะคะ ก็คือจะทำยากนิดนึง แต่ตอนนี้คือหนู ถ้าเป็นหนูตอนนี้หนูบอกว่าง่ายนะคะ ง่ายมาก ใส่เต็มๆเลย อยากใส่ไส้เยอะแค่ไหนก็ได้ ฮัลโหล อ๋อ โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะ พ่อโทรมานะคะ พ่อหนูโทรมาดีใจมากเลย ไม่ได้คุยกับพ่อตั้งนานแล้วนะคะ ส่งตังไปให้พ่อนะคะ คือไปถึงวันนี้นะคะ พ่อจะไปเอาตังค์ก็เลยโทรมา ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่คุยโทรศัพท์ในคลิปแบบเนี้ย อร่อย คำใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หนูหน่อยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปตอนต่อไป เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊าย